น้ำใสไหลเย็นเห็นปลา นักเรียนจ๋ามาเรียนรู้ดูพร้อมกัน วันนี้มีใครรู้ไหมเอ่ยว่าคุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไม่ใช่เรื่องใต้ท้องทะเลแน่นอนค่ะนักเรียน แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องคำคล้องจอง แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าคำคล้องจองเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้ฟังค่ะ คำคล้องจองก็คือคำที่ใช้สระเดียวกัน มีสระเหมือนกันแล้วนะ แล้วก็ตัวสะกดมาตราเดียวกัน ตัวสะกดก็ต้องมาตราเดียวกันด้วย แต่ว่าพยัญชนะต้นแล้วก็เสียงวรรณยุกต์เนี่ยอาจจะแตกต่างกันได้ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์กันค่ะ อย่างเช่น ใจดี มีสุข ทุกวัน นักเรียนสังเกตไหมคะคำว่าดีกับคำว่ามี มีสระอีเหมือนกัน แล้วคำว่าสุขกับคำว่าทุกข์ นอกจากจะมีสระอุเหมือนกันแล้ว ก็ยังมีมาตราตัวสะกดเดียวกันด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูคำคล้องจองแบบสามพยางค์กันค่ะ อย่างเช่น ฝึกทำซ้ำ คำสั่งสอน วอนใส่ใจ ให้จงดี นักเรียนสังเกตไหมคะว่าคำที่มันคล้องจองกันเนี่ยจะเป็นคำสุดท้ายของวรรคแรก กับคำแรกของวรรคถัดไป อย่างเช่นตัวอย่างด้านบนนี้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองแบบสี่พยางค์กันค่ะ อย่างเช่น ประชาชนไทย ใส่ใจเป็นมิตร คิดแต่สิ่งดี มีแต่ความสุข สังเกตไหมคะว่าจะใช้หลักการเดียวกันเลยคำที่คล้องจองกัน จะใช้สระเดียวกัน แต่ถ้าหากมีตัวสะกดตัวสะกดก็จะต้องเป็นมาตราเดียวกันค่ะ ตัวอย่างนี้เลยค่ะ
นักเรียนรู้ไหมคะว่าคำคล้องจองยังเป็นความรู้พื้นฐานที่จะสามารถนำไปใช้แต่งคำขวัญ กาพย์ กลอน โคลง ฉันท์ต่างๆ ได้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับคำขวัญกันก่อนนะคะคำขวัญ หมายถึง ข้อความที่ใช้คำสั้นๆ กระชับ และมีสัมผัสคล้องจองกัน มีความหมายดีเพื่อจูงใจให้ข้อคิดคติเตือนใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำขวัญวันเด็กกันนะคะ เด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรม นักเรียนเห็นไหมคะว่าในคำขวัญก็จะมีคำที่คล้องจองกัน อย่างคำว่าใหม่กับคำว่าไทย และคำว่าดีกับคำว่ามีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำขวัญอื่นๆกันบ้างนะคะ ออกกำลังกายวันละนิดเพื่อชีวิตที่ยืนยาว ขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกฎลดอุบัติเหตุ น้ำทุกหยดมีคุณค่ารู้รักษาและประหยัด สังเกตเห็นไหมคะว่าแต่ละคำขวัญจะมีคำที่คล้องจองกันหมดเลย นี้คุณครูก็จะมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำกันค่ะ ให้เด็กๆเลือกหัวข้อที่คุณครูกำหนดให้ 4 หัวข้อนี้ มีอนุรักษ์ป่า ประหยัดไฟ ท่องเที่ยวไทย แล้วก็อ่านหนังสือ เมื่อนักเรียนเลือกเสร็จแล้วก็ให้เอามาแต่งเป็นคำขวัญคนละ1คำขวัญนะคะ อย่าลืมนะคะคำขวัญจะต้องมีคำที่คล้องจองกัน นั่นก็คือมีสระเดียวกัน และก็มีตัวสะกดเดียวกันนั่นเองค่ะ อย่าลืมหมั่นทบทวนความรู้กันบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย